ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันอังคารนะฮะคนวันอังคารนะครับโอ้ระยะนี้ถือว่าผมว่าเป็นระยะที่มีความหวังนะ ความหวังนะครับอะไรที่คุณคิดและคาดหวังมีดวงที่จะสำเร็จถึงแม้อาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคอะไรหลายอย่างนะครับผมไม่ค่อยกลัวคนเกิดวันอังคารในเรื่องความลำบากนะคนเกิดวันอังคารไม่กลัวความลำบากกลัวอดกลัวไม่มีตังค์กลัวตกงานกลัวไม่มี เงินไปจุนเจือคนในครอบครัวนะครับนี่สำคัญกว่าเพราะฉะนั้นความเหนื่อยของคนวันอังคารนี่ไม่ต้องทายเลยอย่างไร เหนื่อยแทบ ขาดใจคุณขอให้มีตังค์นะครับเงินเข้าพอใจละ นอนคืนสองคืนหายละคืออารมณ์แบบนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คนเกิดวันอังคารต้อง เปิดหน้าสู้ครับงานนะครับลุยเต็มที่ฮะคุณไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับบางทีหน้าที่ของตัวเราเองอาจจะมีข่าวคราวของโซเชียลข่าวคราวของบ้านเมืองข่าวคราวของโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่เราอ่านเสพมากๆแล้วเราก็จิตตกแล้วเราก็รู้สึกว่ามันหลอนนะยุคปัจจุบันคนเวลาออกไปข้างนอกยังแบบออกไปข้างนอกหายใจยังรู้สึกว่าเอ๊ะ มันขัดขัดหรือเปล่ามันเหมือนกับเจ็บปอดเจ็บอกหรือว่ารู้สึกว่ามันหายใจ มันแป๊บๆมันมีไวรัสเข้าไปแทงในปอดแกนปอดหรือยังคือแบบ มันจิตตกนะแล้วมันหลอนนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังหน่อยนะครับกลัวอย่างหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับอาจจะทำให้คุณเครียดแล้วก็มาลงที่งานแล้วก็มาลงในเรื่องผลงานแล้วก็ในลงเรื่องสมาธิการทำงานไม่ค่อยมีนะครับฉะนั้นระวังให้อันดับหนึ่งเลยคือเรื่องของจิตตกแล้วก็เครียดนะครับ คุณจัดการเรื่อง ความทุกข์กังวล และอย่าเสพวิธีแก้นะอย่าอ่านข่าวเยอะเกินนะครับไม่ใช่ไม่อ่านข่าวนะถ้าคุณรู้ว่าสถานการณ์ในช่วงนี้โอเคว่าโรคภัยไข้เจ็บมาถึงนี่แล้วจบแล้วพอทำงานต่อ ไม่ต้องไปตะบี้ตะบันว่าแล้วยังไงต่อโอ้มีข่าวอะไรอีกไอ้นั่นละแล้วคนนั้นล่ะคือไม่ต้องครับบางที แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยถ้ามันมีอะไรที่มันด่วนฉุกเฉินจริงๆคุณก็รู้แหละว่าเดี๋ยวเพื่อนคุณก็ไลน์มาหา นะแปะหน้าข่าวมาให้ในไลน์ใน Messenger ในอะไรของคุณอยู่แล้วนะครับมันนั้นไม่ต้องกังวลครับมี รอบตัวคุณนะครับเพื่อนคุณมีแบบนักข่าวหัวเห็ดหัวเด็ดเลยสุดยอดเลยเพียบเลยเดี๋ยวมีอะไรก็ติ้ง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 เองเลยนะฮะ แล้วก็เรื่องที่2ครับเรื่องความกังวลนะฮะเรื่องที่2นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับมันเป็นเรื่องของ ร่างกายจริงๆนะมีดวงป่วยนะครับไม่สบายระวังนิดนึงนะฮะป่วยไม่สบายเป็นไข้ตัวร้อนโรคประจำตัวหรือว่าจะเป็น อะไรล่ะโรคภัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ โรคภูมิแพ้ก็ได้นะครับหรือว่าโรคเกี่ยวกับอาการปวดหัวเรื้อรังอะไรพวกนี้นะครับระวังนิดนึงนะ แล้วก็ท้องไส้อย่างนะครับท้องไส้ปั่นป่วน ท้องจุกเสียดแน่นท้องแล้วว่าบางทีก็ ท้องเสียนะครับหรือว่าท้องผูกเนี่ยอยู่ช่วงนี้แล้วคันตามเนื้อตัวนะไม่รู้ทำอะไรมานะคันน่ะแค่พูดก็คันแล้ว แล้วก็เรื่องต่อมานะครับแค่2เรื่องนะที่ผมห่วงนะครับเรื่องอื่นไม่ต้องกลัวเลยนะเรื่องงานถ้าจะมีปัญหาสิ่งใดก็ตามนะครับคุณจะแก้ปัญหาได้คุณจะมีทางออกนะครับมีโอกาสได้ทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆด้วยนะครับมีโอกาสได้เงินบางส่วนมาด้วยหรือผลประโยชน์บางอย่างจะคุยเจรจาลงตัวสำเร็จหรือว่าได้อะไรฟลุกๆมาด้วยนะครับฉะนั้น คนเกิดวันอังคาร คนเกิดหลายวันนะให้ผมพยากรณ์เอาไว้นะครับช่วงสัปดาห์นี้ให้ตั้งรับคือทำอะไรที่ควรทำทำไปไม่ต้องออกตัวแรงแล้วก็ไม่ต้องแบบอะไรเยอะนะครับแต่ว่าคนเกิดวันอังคารผมอยากให้คุณเต็มที่นะฮะคุณสู้เลยนะคุณแบบไม่ต้องกลัวนะฮะผมว่า สิ่งที่คุณสู้ลุยหรือออกตัวแรงได้นะครับหรือจะเริ่มดำเนินการนโยบายอะไรใหม่ๆหรือว่าโปรเจกต์อะไรใหม่ๆทำได้ดีครับคุณทำเพื่อสังคมบ้างนะฮะบางที เล็กๆน้อยๆก็ทำได้นะครับทำให้คนในบ้านเสร็จแล้วก็ทำให้คนใน สังคมเราบ้างก็จะดีนะครับทีนี้ฮะในพื้นดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินนะครับมาดูเรื่องเงินสำคัญที่สุดนะจริงๆช่วงนี้ ใครบอกเงินทองของนอกกายนะฮะไม่ตายว่าหายากมากเลยช่วงนี้นะครับ ทีนี้เรื่องเงินเนี่ย มีมุมดาวที่เกี่ยวกับเงินทุกฟลุกมีมุมดาวที่เกี่ยวกับการที่ได้โอกาสบางอย่างที่กำลังจะทำพอทำสำเร็จแล้วก็อาจจะได้ตำแหน่งขึ้นและได้เงินมานะครับคือมันมีผลประโยชน์บางอย่างนะครับที่คุณสามารถทำแล้วได้ประโยชน์กลับคืนมานะครับสิ่งที่คุณเหนื่อยสิ่งที่คุณท้อนะครับไม่ต้องกังวลเพราะว่า อะไรที่คุณทำอยู่ผลสำเร็จนะครับมีแน่นอนแล้วก็ผมว่าค่อนข้างดีด้วยนะมันอาจจะไม่ perfect 100% แต่ว่า ทำอะไรอยู่มันไม่เหนื่อยฟรีนะครับนี่นะคุณตั้งใจไว้นะครับงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวทำอะไรอยู่นะครับคุณไม่มีทางเหนื่อยฟรีแน่นอน แล้วก็เรื่องต่อมาครับผมว่าเรื่องที่ ไม่แพ้กันเลยนะครับนอกจากเรื่องของเงินนะครับไม่ใช่ความรักเรื่องงานนะครับเรื่องงานระยะนี้ใครที่ทำโปรเจกต์อะไรนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในบริษัทคุณอาจจะมีเรื่องการลดคนอาจจะลดเงินอาจจะลดเวลาการทำงานอาจจะ เปลี่ยนผู้บริหารหรือว่าเอาบางคนออกไปนะฮะหรือว่าเอาเปลี่ยนทีมย้ายส่วนย้ายฝ่ายเป็นช่วงของการผ่าตัดหรือว่าเป็นช่วงของการรีโนเวทของปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบบริษัทของคุณใหม่นะครับบางทีถ้าเราทำอะไรงานด้วยตัวคนเดียวเรายังคิดจะแก้ไขหรือว่าจะมี แบบ การปรับปรุงอะไรสักอย่างหรือเปลี่ยนแปลงสักอย่างในช่วงเดือนนี้ด้วยนะครับทำได้ไหมทำได้นะครับแล้วก็ประการต่อมาในเรื่องของ นอกจากเงินงานความรักนะเรื่องความรักมันดีกว่า มุมดาวความรักนะครับในระยะนี้เนี่ย มีแฟนป่วย แฟนเครียด แฟนกังวลแฟนวิตกแฟน มีปัญหาเรื่องส่วนตัวนะฮะ แฟนปัญหาเรื่องส่วนตัวในที่นี้หลักๆคงเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะผมว่าเรื่องเงินนะครับแล้วก็เรื่องงานความคืบหน้าของงานหรือการเปลี่ยนแปลงของงานนะครับไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวที่เรื่องจะได้ข่าวเรื่องงานที่จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรในองค์กรหรือในบริษัทของตัวคุณนะครับ แฟนคุณก็ด้วยเนาะก็เลยกังวลเนาะพอกังวลก็ อาการต่างๆมันก็เลยรู้ว่าการปฏิบัติต่างๆมันก็เลยทำให้เรากังวลตามนะครับบางทีวันๆบางทีเขาก็อาจจะเบื่อซึมเศร้าบางทีเขาก็หัวเราะยิ้มร่าเริงแบบผิดปกติบางทีก็รู้สึกว่าแบบอารมณ์ฉุนเฉียวหัวร้อน ได้ตลอดเวลาบางทีก็อู้นี่เป็นบ้าแล้วเนาะอาการแต่ละอย่างนี่ อาการไม่ค่อยดี ดูแลเขาหน่อยนะครับอีกนิดนึงเขาก็จะไปแล้วนะฮะเขาก็จะสติก็จะแตกแล้วเพราะฉะนั้นดูแลครอบครัวดูแลแฟนดูแลคนในบ้านดูแลสายเลือดดูแล connection ดูแลคนรอบตัวเราให้มากๆนะครับผมว่าตัวเราก็เหนื่อยไม่แพ้กันหรอกนะครับแต่ว่ามันจะดีไหมถ้าสมมุติว่าความเหนื่อยที่เราเหนื่อยของเราอยู่แล้วนะครับแต่เรามีสติแล้วเราก็สามารถที่จะไปแก้ปัญหาหรือไปรับฟังนะครับในสิ่งที่คนรอบตัวหรือคนที่เรารักเหนื่อยแล้วเขาหายเหนื่อยบางทีการที่ทำให้คนรอบตัวหรือคนที่เรารักหายเหนื่อย มันทำให้เป็นยา ย้อนกลับมานะครับทำให้เราหายเหนื่อยได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นดูแลเรื่องความรักดีๆนะช่วงนี้รู้สึกว่าอาการไม่ค่อยดีนะครับ อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับต้องตรวจและเรื่องต่อมาครับใครที่ยังโสดหรือไม่มีแฟนนะครับผมว่าคนโสดหรือไม่มีแฟนเนี่ยมีดวงที่จะ มันยังไม่เจอใครหรอกมีดวงที่จะเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาหลอกนะผมว่ายังไม่เจอคู่แท้นะใครที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะครับแล้วกรณีอันนี้ในช่วงนี้นะไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยตกลงเจอกันมา 3-4 ปีแล้วไม่ใช่หรออะไร ไม่ใช่ครับยังไม่เกี่ยวผมว่าช่วงเนี้ยช่วงเดือน2เดือนเนี้ยถ้าคุณเพิ่งเจอใครคุณอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจแล้วกันนะฮะ แล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องอะไรละเงินงานความรักนะฮะสุขภาพ มุมดาวสุขภาพระยะนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังมีอยู่3ตำแหน่งตำแหน่งแรกคืออาการปวดหัวครึ่งนี้นะฮะ มันมีอะไรบ้างล่ะหัวดวงตานะครับปวดหัวปวดตานะครับตำแหน่งที่2นะครับลงไปนะฮะหลังนะครับหลังเนี่ยบอกได้ว่าตำแหน่งคือตรงเหนือก้นกบขึ้นไปนะครับเนี่ยเหนือก้นกบขึ้นไปสักประมาณสัก15เซนประมาณนี้นะครับนั่นแหละเราแวกเหนือก้นกบนะฮะ15ถึง30เซนเนี่ยมันเป็นจุดที่คุณจะปวดนะครับบางทีบาดเจ็บหรือบางทีมีปัญหานะระวังดีๆนะมันปวดหรือมันเมื่อยอะไรเป็นพิเศษนะครับและอีกจุดหนึ่งต้องระวังนะครับคือเข่านะครับมีปัญหาเรื่องเข่า ปวดเข่านะหรือว่าปวดเอ็นหลังเข่านะครับอะไรพวกนี้เนี่ยระวังปัญหาเหล่านี้นะครับ แล้วก็ อวัยวะภายในนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของ เจ็บคอนะครับมีเสมหะเจ็บคอไอนะครับ ระวังนะคุณไปไอในบ้านนี่เป็นไรนะไปไอข้างนอกนี่คนก็ตกใจกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเตรียมเครื่องป้องกันไปด้วยในช่วงนี้ด้วยครับเรื่องต่อมาเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภระยะนี้นะครับผมว่าโชคลาภมันเป็นคนช่วยเหลือนะครับคุณจะมีคนช่วยเหลือมีไอเดียอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วทำให้คุณเอาไปต่อยอดให้การในการแก้ปัญหาในชีวิตของคุณได้หรือว่าเอาไปต่อยอดให้งานคุณสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยผมว่าช่วงนี้อะไรไม่ดีแต่ว่า มีคนช่วยคุณนะมีกัลยาณมิตรนะครับดีๆนะ ก็ดีครับเพราะว่าคนเกิดวันอังคารเวลาช่วยเหลือใครนี่เต็มที่เลยเต็มร้อยเลยเกินร้อยเลยบางทีจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็ยังช่วยนะครับแล้วอานิสงส์มันจะย้อนกลับมาในช่วงนี้ยามที่คุณเดือดร้อนแล้วไม่มีใครนะครับสุดท้ายมันจะมีคนยื่นมือนะครับมามือที่มองไม่เห็นมาดึงคุณไปนะครับ ให้หลุดจากโคลนดูดในช่วงนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับมีเลข6เลข3และเลข0นะครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข9นะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีสีดำนะครับสีส้มนะฮะแล้วก็สีเหลืองครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีฟ้าครับแล้วก็วันที่ดีนะฮะมี3วันมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์วันที่ติดติดขัดมี2วันคือวันเสาร์กับวันอังคารนะครับช่วงนี้ทำบุญที่เกี่ยวกับสัตว์ช่วยเหลือสัตว์ดีเป็นพิเศษแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพดีนะครับอีกหนึ่งอย่างช่วงนี้สุขภาพร่างกายหรือว่าคนในบ้านเราอาจจะมีคนป่วยไม่สบายนะครับทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลทำบุญเกี่ยวกับหยอดตู้ถ้าใครไปโรงพยาบาลนะครับแต่ถ้าใครไปโรงพยาบาลช่วงนี้ อย่าลืมมีที่ปิดหน้าด้วยนะครับอะไรก็ได้ที่เอามาปิดนะครับ ที่มันป้องกันได้ด้วยนะวันนี้คงจบคำพยากรณ์แต่เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนนะฮะคำอวยพรจากนี้ไปขอให้บังเกิดผลจริงด้วยครับคือขอให้ทุกท่านและคนในครอบครัวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและไวรัสนะครับในช่วงนี้ทุกชื่อทุกนามอย่าได้บังเกิดแก่ตัวคุณแล้วก็คนในครอบครัวครับสวัสดีครับ